สวัสดีครับ ผมชื่อนายพานุวัฒน์อนุ จบจากโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ ชื่อเล่นชื่อบูมเรียนสาขาไอทีครับ
งานอดิเรกของน้องบูมคืออะไรคะ
เล่นรูบิกกับเล่นคาลิมบาครับ แล้วก็พอเวลาว่างก็จะไปช่วยแม่ขายของครับ
คุณแม่ขายอะไรคะ
ค้าขายโจครับ
อืมพี่อยากถามว่าเราอายไหมคะที่แม่เราเป็นแม่ค้าขายโจ๊ก
ไม่อายครับ เพราะว่าอาชีพนี้เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กๆ จนมาถึงปัจจุบัน ทำให้ผมไม่อายแล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตด้วยครับ
เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องชอบเล่นรูบิก
ครับ
ทำไมน้องถึงได้ชอบเล่นคะ
เพราะว่าผมเห็นจากเพื่อนเล่นแล้วก็ผมพอมาเล่นบ้าง และทีนี้พอผมได้ลองมาเล่นปุ๊บผมได้รู้ว่าเริ่มมีสมาธิขึ้น จากตอนแรกที่ไม่มีเลยครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ขอกำลังใจจากคุณแม่แล้วก็คนทางบ้านหน่อยค่ะ
ถึงผมจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีสมาธิแต่ผมจะพัฒนาให้ดูครับผม บูมไอทีครับ